ต่อไปนะครับผมผมจะพูดถึงการรับโต๊ะการสั่งอาหารแล้วก็การชำระเงินนะครับผมในกรณีที่ลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเลือกโซนแล้วก็เลือกโต๊ะที่ลูกค้าต้องการจะนั่งนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ผมสมมุติว่าลูกค้าต้องการนั่งที่โต๊ะ บี สอง นะครับผมเราทำเราจะทำการกดนะครับผมที่โต๊ะ บี สอง เลยตัวโปรแกรมเนี่ยจะถามถึงจำนวนลูกค้านะครับผมเราก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราทำการกรอกลูกค้าแล้วเนี่ยโปรแกรมจะเด้งมาที่หน้าขายนะครับผมซึ่งในหน้าขายเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับผมซึ่งก็คือส่วนแรกนะครับผมจะอยู่ด้านซ้ายมือในส่วนนี้จะบอกรายการอาหารที่ลูกค้าสั่งนะครับผมรวมถึงยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ปุ่มการชำระเงินนะครับผมส่วนอีกโซนหนึ่งก็คือโซนขายนะครับผมโซนขายฝั่งนี้เนี่ยจะบอกถึง โต๊ะที่ลูกค้านั่งนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของแท็บด่วนนะครับผมซึ่งในแท็บตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่สินค้านะครับผมเราสามารถสร้างชื่อหมวดหมู่ขึ้นมาอีกหมวดหมู่ได้นะครับผมอย่างเช่นหมวดหมู่ขายดีแล้วก็ในหมวดหมู่เนี้ยก็อาจจะมีสินค้าที่ เป็นคนละหมวดสินค้ามารวมอยู่กันก็ได้นะครับผม ส่วนตรงข้างล่างนะครับผมจะเป็นปุ่มขายด่วน สำหรับปุ่มขายด่วนเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะกดขายได้เลยนะครับเห็นไหมครับผม นะฮะแต่ว่าในกรณีไหนที่เราเราหารายการสินค้าไม่เจอเนี่ยเราก็สามารถ มากดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าเข้าไปได้นะครับผมอย่างเช่นผมหาคำว่าปลาโปรแกรมก็จะ search หาคำว่าปลาขึ้นมาให้เรานะครับผม อย่างเช่นอันนี้ปลาหมึกทอดกระเทียมนะฮะ ก็สั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็สั่งอาหารไปเรื่อยๆนะครับผมรายการไหนที่มีตัวเลือกสินค้าเนี่ยก็ จะเพิ่มตัวเลือกตัวตัวเลือกสินค้าก็จะเพิ่มโผล่ขึ้นมาให้เราได้เลือกสินค้านะครับผมพร้อมกับการคำนวณราคาอัตโนมัตินะฮะหลังจากที่ทำการสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มบันทึกนะครับผม เมื่อกดปุ่มบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมก็จะเด้งมาที่หน้าของ โต๊ะนะครับผมซึ่งสถานะโต๊ะของ บี สอง ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมก็ก็คือจะมีการรายงานว่าโต๊ะนี้ถูกสั่งโดยใครแล้วก็จำนวนลูกค้าแล้วก็เวลาที่มานั่งนะครับผม ทีนี้เนี่ย ในทีนี้เนี่ยเมื่อมีลูกค้ารายอื่นเข้ามานั่งที่โต๊ะอื่นเนี่ยเราก็สามารถทำการขายได้ต่อไปตามปกติ นะครับผมก็เช่นเดิมก็คือสั่งอาหาร นะครับผมสั่งอาหารไปเรื่อยๆ นะครับผมแล้วเราก็กดบันทึกนะครับผม เห็นไหมครับผมเราก็จะเห็นสถานะถูกเปลี่ยนไปนะครับผม ทีนี้ เมื่อลูกค้ารับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราจะเช็คบิลนะครับผมการเช็คบิลเนี่ยก็สามารถ กดพิมพ์เรียกเก็บเงินได้นะฮะหรือลูกค้าสั่งอาหารเพิ่มเนี่ยเราก็เข้ามาที่โต๊ะที่ลูกค้านั่งนะครับผมแล้วก็ เลือกรายการอาหารที่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะฮะเราจะเห็นว่ารายการอาหารที่สั่งเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะฮะซึ่งจะแตกต่างจากสีเดิมนะครับผมก็หมายความว่าที่เป็นสีแบบนี้นี่คือสินค้าที่สั่งไปแล้วอาหารที่สั่งไปแล้ว นะครับผม ไก่อบเกลือนะครับผมการลบสินค้าก็สามารถทำได้โดยการที่กดที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดลบสินค้าเห็นไหมครับผมหรือว่าการแก้ไขจำนวนก็มาที่จำนวนก็ได้ อย่างเช่นเอาสามถ้วยสามจานนะครับผมก็ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณราคาให้เราอัตโนมัตินะครับผมก็กดบันทึก นะฮะทีนี้เราลองมาดูอีกทีหนึ่งในกรณีที่ลูกค้ารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ่อเวลาลูกค้าเรียกเก็บเงินนะครับผมเราก็จะต้องทำการพิมพ์ใบเรียกเก็บเงินก่อนนะครับผมก็คือสามารถทำกดได้เลยนะฮะตัวโปรแกรมก็จะพิมพ์ใบเรียกเก็บเงินมาให้หน้าตาของใบเรียกเก็บเงินนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็คือจะบอกว่าเป็นใบเรียกเก็บเงินนะฮะแล้วก็ราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่รวมแล้วเป็นราคาเท่าไหร่นะฮะเราก็จะเอาใบนี้ให้กับพนักงานเพื่อที่จะไปเก็บเงินจำนวนนี้กับลูกค้ามานะครับผมเมื่อลูกค้า ให้เงินมานะครับผมสมมุติว่า ลูกค้าให้เงินมาเป็นใบ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเราก็ เดี๋ยวผมจะออกตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับผมเมื่อเราพิมพ์ใบเรียกเก็บเงินไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดออกไปก็ได้นะฮะเพื่อไปทำรายการที่โต๊ะอื่นก่อนก็ได้นะครับผมซึ่งสถานะก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมจากเดิมจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าเมื่อเราออกใบเรียกเก็บเงินแล้วเนี่ยสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนนะครับผม เเมื่อเด็กเขารับเงินจากลูกค้ามาให้เราแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการชำระเงินนะครับผมโดยการกดปุ่มที่การชำระเงินนะครับผมเมื่อเรากดปุ่มชำระเงินแล้วเนี่ย เราสามารถกดจำนวนตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมอย่างเช่น ลูกค้าจ่ายเป็นใบธนบัตร หนึ่งพัน บาทนะก็กดที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็กดชำระเงินนะครับผมตัวโปรแกรมก็จะเด้งว่าจำนวนเงินทอนคือหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะฮะแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จนะครับผมลักษณะของใบเสร็จก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับผมก็คือจะเป็นชื่อของใบเสร็จรับเงินนะครับผม จำนวนยอดรวมแล้วก็รับเงินมาเท่าไหร่แล้วก็จำนวนทอนเป็นเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือเป็นรูปร่างของใบเสร็จรับเงินนะครับผม ในกรณีที่ลูกค้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือเป็นเครดิตส่วนหนึ่งแล้วก็เงินสดส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยยอดคือสามร้อยสิบ บาทเนาะ เดี๋ยวผมเพิ่มรายการอีกอาหารรายการหนึ่งแล้วกัน สมมติผมว่าเอารายการนี้ จำนวนห้าจาน อ่ะสมมุติว่าตอนนี้ก็คือ ยอดทั้งหมดคือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับผมเกิดสมมุติว่ามีบางกรณีที่ลูกค้าต้องการจ่ายเป็นเงินสดเป็นจำนวนแปดร้อยสิบ บาทแล้วก็เป็นบัตรเครดิตอีก หนึ่งพัน เนี่ยเราสามารถทำได้โดยการที่นะฮะกดการชำระเงินเช่นเดียวกันนะครับผม กดเงินสดก่อนหรือว่าจะกดบัตรเครดิตก่อนก็ได้นะครับผมสมมติลูกค้าต้องการจ่ายเป็นเงินสดแปดร้อยสิบ บาทเนี่ยเราก็จะกดที่บัตรเงินสดนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนว่าแปดร้อยสิบ บาทหลังจากนั้นกดตกลงเห็นไหมครับผมตัวโปรแกรมก็จะคำนวณยอดคงเหลือให้อัตโนมัติก็คือเหลือเหลือที่ต้องชำระอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะเราอีกส่วนอีก หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราก็จะไป กดที่บัตรเครดิตนะครับผม ทำการ เลือกบัตรประเภทบัตรนะครับผมแล้วก็กดตกลงเห็นไหมฮะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ให้ทำการชำระเงิน นะครับผม ตัวโปรแกรมก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมา ซึ่งในใบเสร็จก็จะระบุว่าเป็นเงินทอนเท่าไหร่แล้วก็เป็นการ์ดเท่าไหร่นะครับผมไม่มีเงินทอน โอเคนะครับผมนี่คือการชำระเงินแบบ บัตรเครดิตนะครับผมซึ่งถ้าบัตรถ้าจะใช้บัตรอย่างเดียวเลยก็ใส่ เป็นจำนวนเต็มไปเลยนะครับผมคือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาท ครับผม เมื่อเราทำการชำระเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เราจะเห็นว่าสถานะของโต๊ะก็คือว่างแล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อ นะครับผม ก็สำหรับการรับโต๊ะนะฮะการสั่งอาหารแล้วก็การรับชำระเงินก็ ครับมีเพียงเท่านี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวถ้าอยากจะส่วนการวิธีการสร้างปุ่มด่วนหรือว่าแท็บด่วนนี่ไปดูในบทต่อไปนะครับผมซึ่งจะอธิบายถึงวิธีการเพิ่มปุ่มด่วนแล้วก็คัดลอกปุ่มด่วนจากเครื่องสู่เครื่องหรือว่าจากเครื่องสู่ iPod ครับผม